ที่ตลาดอะไร
ตลาดมหาชัย
สมุทรสาคร
วันนี้เรามาดูอาหารทะเล
ผู้โดยสารโปรดทราบครับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเทศบาลชานเมืองเที่ยวกำหนดเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
ตลาดมหาชัยสมุทรสาครฮะ
ยังไม่มีตั๋วใช้ในการโดยสารโปรดติดต่อรับตั๋วโดยสารที่ช่องจำหน่ายตั๋วครับ
หาซื้อกับข้าว ดูว่ามีอะไรบ้างนะ
ผู้โดยสารที่ต้องการใช้สิทธิ์รับตั๋วรถไฟฟรีกรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนแก่เจ้าหน้าที่จำหน่ายตั๋วด้วยครับหากท่านไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชน ท่านจะต้องชำระค่าโดยสารตามระยะทางปกติเช่นเดียวกับชาวต่างชาตินะครับ ผู้โดยสารที่ต้องการรับตั๋วโดยสารแทนท่านอื่น
เดิน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
กรุณานำบัตรประชาชนมาให้ครบตามจำนวนด้วยครับ บัตรประชาชนหนึ่งบัตรมีสิทธิ์รับตั๋วโดยสารได้หนึ่งใบนะครับ ขอความกรุณาผู้โดยสารชาวไทยกรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนของท่านด้วยนะครับ
มีอะไรบ้าง
ไม่แสดง
มะนาวป่ะน้ำ
ค่าโดยสารตามระยะทางปกตินะครับขอบคุณครับ
เอานะไปหิ้วก่อน มันยาวเลยมันยาว ขายร้อยสิเอาไปโลละร้อยเดียว
นี่ปลา เฮ้ยปลาใบปอใช่ปะใช่ โลสิบเองอะ เราบอกว่าสามห้า ปลาทะเล
มาหยิบไปสามก็ขอสามโลเอง
สองร้อยยี่สิบห้าอ่ะตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่เราคงสองตัวร้อย นั่นนวลจันทร์เหรอครับ โหตัวหนึ่งสามโลได้มั้งอะ นวลจันทร์ทะเล ช่อนโลร้อยเอาปะ ดูตัวสดๆหน่อยนะ เดินเดินเขาเดินมา เดี๋ยวมาซื้อปลาช่อน เฮ้ยกุ้งเมื่อกี้โลสองร้อยยี่สิบห้าโอเค เกือบแล้ว นี่สองร้อยสามสิบนี่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ สองร้อยสิบบาท น้ำเอาอะไร ใบปอยอ่ะพี่
แม่นแล้วครับ
ใบปอหกห้า
ถ่ายทอดสดเหรอโดยบอ
ไม่สดพี่ อะไรคลิปนี้
กองเหรอ
ถ่ายเล่นๆ ใบปอเออโทษนะครับขอโทษครับ
ใส่ข้างหน้ากี่กล่องเอาเลยครับ
ตัวโลก เฮ้ยตลาดข้างในนี้ข้างในนี้
ขายทั่วโลก
ตลาดมหาชัยสมุทรสาคร วันนี้มีแห่เจ้าพ่อ แห่เจ้าพ่อสมุทรสาเอ่อเอ่องานศาลหลักเมืองสมุทรสาคร วันนี้มีแห่เจ้าพ่อด้วย แล้วฮะเนี่ย นี่บางกะพง นี่ซอยนี้ด้วยมา
ร้อยแปดห้า
กุ้งร้อยแปดห้า โอ้โหสี่ร้อยสี่สิบไซส์เริ่มเลย
ผมติดข้างห้าติดข้างขาย
กุ้งโลร้อย
แล้วมันไม่กรอบเลยเป็นที่แป้งไหมล่ะ
หมดแล้วล่ะ นี่ก็กดขาว นี่ก็ตกได้ ครับ ซาแล้วนะ
ถามว่าวันนี้ก็ยังโอเค
เดินได้ ไม่ซื้อผักเหรอ ตลาดในมีผักขายด้วย นี่โซนตลาดสด เดี๋ยวข้างในจะมี มีข้างในปลาทะเลใช่ปะ
แช่มาเปล่าเหรออะไรอ่ะพี่เวย์ ปลาทะเล
พี่อ่ะ อืม ลึกจัง เลี้ยวซ้ายซ้ายซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา กะปิ กุ้งสามร้อยยี่สิบ ไซส์ใหญ่เนี่ย ไซส์ใหญ่ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไม่ใช่วะซอยนี้วะ ซอยนี้ออกนี้
ไปโรงพยาบาลหมอนะ ฉีดยายังไม่หาย ทะเลของแห้ง
อันนี้เป็นของแห้งโซนในก็จะมี ปลาหมึกกุ้งแห้งเพียบ
ลื่นอ่ะ
รองเท้านี้ไม่ลื่นเนี่ย ปลาเค็มเพียบ กะปิเป็นหลักเลย อย่างนี้ดิ กินเชียงเบาหวาน หาอะไร ไม่ซื้อเดี๋ยวเขาเอามาซื้อนะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
กะปิอะไร
นี่พี่เวลาตำน้ำพริกนะ พี่ใส่กระเทียมเยอะกว่ากะปิ
อ๋อมันจะเค็ม
แล้วก็
ถ้าใส่กะปิเยอะมันจะเค็มใช่ไหมครับ
แล้วก็เอาเอาน้ำตาลปี๊บแบบเท่ากับกะปิ
อืม
เพราะว่ากระเทียมส่วนหนึ่งกะปิส่วนหนึ่งน้ำตาลปี๊บอีกส่วนหนึ่ง กลายเป็นนี่สองส่วนน้ำตาลปี๊บเหลือส่วนเดียวไม่หวาน
อ่า
อื
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ม
จ้า
อ๋อครับผม
เอาที่บอกให้อยากให้กินอร่อยไม่ใช่อะไรหรอก
ครับผม ขอบคุณมาก กะปิกุ้งร้อยโห ร้านดั้งเดิมเลย แสงเจริญ
กินดีรับรองกินดีแน่ที่ที่นี่ตามสูตรที่ผมบอกอย่าลืมกระเทียมใส่ให้เยอะ
ครับผม เนี่ยปลาเพียบ โอ้โห นี่ก็เก่ายักษ์ กระพง
แล้วช่าง ช่าง
เจทอดมันอะไรอ่ะ
เออแปดสิบ
ปลาอินทรีถุงอะไรเนี่ย
ถุงละสี่สิบบาทกับเจ็ดสิบแปดสิบบาท ปลาสองโล เนื้อปลาสองโล
ถามเยอะฮะ
ปลาอะไรอ่ะ อินทรีเหรอ เอาแต่เนื้อปลาสองโลวะ ทุกทีเราซื้ออินทรีหรือว่าอันนี้วะ
อินทรี
พอป่ะพอป่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
โลสี่สิบบาท
สี่สิบอ๋ออย่าไปอย่ามายุ่งครับ
แข็งแข็งหน่อยใส่เนื้อปลาสองโลแข็งแข็งหน่อย เจ๊คะ
ครึ่งโล
อันนี้อะไรเนื้อปู
ใส่ถุงมายัง
ใส่น้ำแข็ง
อ๋อ โอเคได้แล้วทอดมันปลาอินทรีถุงครึ่งโลสี่สิบโลหนึ่งแปดสิบเจ๊ ปลาริวกิว อ๋อนี่ไข่ปลานี่ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าอ่า
อะไรไข่ปลาริวกิวเนี่ย นี่ไข่มัน
กล้องน่ารัก กล้องน่ารักจัง
กล้องจิ๋วกล้องกีฬา
อ๋อกล้องกีฬา
ไข่กีฬา
อ่าไอ้นี่ก็สวย นั่นน่ะ ไข่สวย
นี่ ใช่ครับ
แพงเด็กกล้องกล้องหนึ่ง
ไม่แพงมันมีหลายราคานั่นเอง
แหละ
มีพันกว่าบาทสองพันสามพันแล้วแต่
อ๋อพันกว่าบาท
นี่ปลากระพงเพียบเลยไซส์นี่แม่ง
ใหญ่มาก
มีห้าโลหกโลอะ ไซส์เล็กก็มี ปลาหมึก
เอาเมื่อเอาไปนึ่งปะล่ะ
ครับ
กระพงเอาไปนึ่งปะ
ชอบยิงเดินดูปลาทะเล
เก๋าเหรอ
<coughs> เก๋าแดง
นี่อินทรีเหรอ
อินทรี
แล้วอันนี้คืออะไรปลาสาก
ปลาดาบ
ฮะ
ดาบ หัวปลากระพงเอาไปต้มยำปะ หัวกระพงโคตรใหญ่นี่ปลาอินทรี
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วออกหนึ่ง ออกออกออก บายอ่ะเนี่ย คลิปหนึ่งบายอ่ะนะ
อ่ะรอหลบบาย
บาย